ถ้าเราทำบุญแล้วไม่ปลื้มก็ขาดทุนนะขาดทุน บุญนี่ต้องทำบ่อยๆต้องทำให้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะเราใช้บุญเก่า ตลอดเวลาเหมือนกันไม่น่าเชื่อเลยแค่เรายก แปรงหวีผมนี่นะจ๊ะ เราใช้บุญไปแล้วเนาะที่เรานึกไม่ถึง หรือเรา กระพริบตา นี่เราก็ใช้บุญนะถ้าหมดบุญก็หมดลมก็หมดสิทธิ์กระพริบตา หมดสิทธิ์หวีผม เขียนคิ้วทาปากทั้งหมดเห็นไหมเนี่ยถ้าเราไม่คิดไม่แปลก ยิ่งคิดยิ่ง มหัศจรรย์เดียวเนี่ยจ้ะทุกย่างก้าวที่เรามานั่ง เราใช้บุญตลอดเวลา เราจะมองเห็นตอนใช้เงินใช้ทรัพย์แต่ตอนไม่ได้ใช้ทรัพย์เราก็ใช้บุญตลอดเนาะใช้ทรัพย์ก็ใช้บุญ ไม่ใช้ทรัพย์ก็ต้องใช้บุญตลอดบุญใช้ไปก็มีวันหมดไป เนี่ยหมดบุญก็ หมดลมหายใจหมดลมหายใจก็หมดสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างในการครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเราต้องสั่งสมบุญกันทุกวัน ต้องทำบ่อยๆเห็นไหม นี่แล้วเราลองคิดต่อไปสิจ๊ะต่อไปเรื่อยๆเลยที่ต้องทำบุญเนี่ยจ๊ะต้องทำให้ได้ตลอดเวลานั้นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำคัญทีเดียวเนี่ย